สวัสดีครับ บ้านสวนลุงอิดนะครับ วันนี้วันเช้าเช้าวันอังคารนะครับ ก็ เดินมาดู หญ้าหวานเองแหละครับ เดี๋ยวจะให้ดูความงามของเขานะฮะ นี่นะครับ ความงามของ หญ้าหวานอิสราเอลนะฮะหลังจาก ตัดนะครับ ตัดท่อนพันธุ์เสร็จแล้วก็2 วันก็ ใส่ขี้วัวลงไปครับ ใส่ขี้วัว ลงไป แล้วก็ รดน้ำ นะครับ รดน้ำทุกวัน นะครับ ดูความงามนะครับ ความงามของ หญ้าหวานอิสราเอลที่ เขางอกหน่อขึ้นมา จะนับให้ดูนะครับ หนึ่ง เดี๋ยวนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 5 6 17 8 19 20 1 22 23 24 25 6 27 8 29 30 31 33 34 35 36 38 39 40 11 12 43 43 หน่อแล้วนะครับ สวยงามมากครับ43 หน่อนะฮะ อันนี้แค่ ตัวที่เขาโผล่จากดินขึ้นมา43 หน่อนะครับ ส่วนที่ยังไม่โผล่อีกก็เยอะ อันนี้คือตอที่สองจะเห็นว่า หลังจากตอแรกตัดไปได้ วันนี้ก็น่าจะครบ 5 วันนะฮะที่ผม ใช่5 วันที่ผมรดน้ำนะครับ อ่ะ ลองมาดู หลุมนี้บ้างนะครับจะนับให้ดู ขนาด40 ขึ้นนะฮะ ครับ เดี๋ยว ในรอยขี้ควายมัน เราก็ ให้มันเป็นประโยชน์ไป นะครับ 1 2 3 5 6 7 8 9 10 11 2 3 14 5 16 7 18 19 20 21 22 23 24 25 26 7 28 29 30 31 32 3 34 35 36 37 38 39 40 41 2 43 4 45 6 17 18 19 50 51 53 54 55 56 56 หน่อนะครับ นี่คือ หลุมที่สอง56 หน่อเยอะครับเยอะ หลุมที่สามแล้วครับ อันนี้ก็เยอะเหมือนกัน ก็40 หน่อขึ้นนะฮะ ข้อดีของการที่เรา กลบ โคนต้นโดยขี้วัวนะครับ ผมจะนับอันนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20 21 22 23 4 25 26 27 28 29 30 31 32อันนี้32 หน่อนะครับ เขายังขึ้นมาไม่ เยอะเท่าไหร่นะครับ32ดูนี่บ้าง อันนี้อาจจะน้อยกว่าเพื่อน ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20 21 22 23 24 25 26 7 8 9 30 31 32 30 32 หน่อเหมือนกันนะครับ มันยังขึ้นไม่หมดนะครับ ผมการันตีว่า40 หน่อขึ้นเพราะว่า ต้นเก่ามัน20 ต้นนะครับ เวลามันออกหน่อใหม่เนี่ย ต้นหนึ่งเราที่ตัดไปเนี่ย มันจะออกหน่อ 2 ถึง 3 หน่อนะครับ ที่แตกหน่อออกมานะครับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวจะได้รดน้ำกันนะครับ นี่ครับเราก็รดน้ำ ตามปกติเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ครบ วันที่5ผมรดน้ำเป็นวันที่5แล้วนะครับ จะเห็นว่าเนี่ย5 วัน ก็ ขนาดนี้ฮะ45 วันก็ ตัดให้วัวได้นะครับ ทีนี้ ทุกๆหลุมนะครับทั้งหมด500หลุมเนี่ย ที่ผมปลูก เมื่อตัดอย่างนี้แล้วนะครับ หลุมหนึ่ง40 ต้นนะครับ500หลุมก็ โน่นแหละครับ 20,000 ต้น นะฮะ 20,000 ต้น ต้นละ5 ท่อน แต่ไว้เป็นทำท่อนพันธุ์นะครับ ก็ได้เยอะนะครับ แต่ว่า ถ้าตัด ให้วัวก็45 วันก็ตัดให้ อ่อนๆนะครับ ไม่ต้องบด วัวกินดีมาก นี่ครับก็รดไปนะฮะ จะเห็นความแตกต่างระหว่าง ตอที่2กับตอที่1นะครับ นี่เห็นไหมตอที่1ที่ผมกำลังรดน้ำอยู่เนี่ย เป็นตอที่ซ่อมนะครับแต่ผมยังไม่ได้พูนดิน มันก็เลยยังไม่ ออกหน่อเพิ่มเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผม เอาดินกลบโคนต้นเสร็จ เดี๋ยวว่างๆได้ กลบโคนต้นเขาก็จะ ขยายเพิ่มนะครับ ผมชอบแต่อย่างนี้นี่ เมื่อผมตัดเสร็จแล้วผมปล่อยทิ้งไว้2 วันนะครับให้มัน แดดออกฆ่าเชื้อโรคอะไรต่างๆ ผมก็เอาขี้วัวมาใส่อีกนะครับ เสร็จแล้วก็รดน้ำ นี่5 วันนะครับ5 วัน งามขนาดนี้ฮะ ทิ้งไว้45 วันก็โอ้ เขาก็จะ เป็นอาหารวัวที่อันโอชะนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ย 45 วันนะครับ สูงขึ้นมาก็ เฉลี่ยแล้วก็ ประมาณ 20 กว่าเซนแล้วนะฮะเฉลี่ย ที่สูงนะครับ บางยอดที่ออกก่อนก็จะ สูงขึ้นไปนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ยังไงก็ อย่าลืมกดติดตามที่ช่องบ้านสวนลุงอิดนะครับ ถ้าสั่งท่อนพันธุ์ก็โทรมาที่ 0812049151 หรืออีกเบอร์นะครับ 0643937310 ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ